นันท์ Master Coach เอ็น แอล พี นะคะ วันนี้วิเคราะห์ลายมือของท่านผู้นี้ทางด้านซ้ายมือนะคะ เป็นบุคคลลักษณะที่ นิ้วชิดกัน แล้วก็เป็นคนที่นิ้วก้อยยาวถึงนิ้วนาง ก็แสดงว่ามีกินมีใช้ไม่ขาดมือ แล้วก็เนินแต่ละเนินเนี่ย เนินสุขอิ่ม เนิน เนินจันทร์อิ่ม แล้วก็เนิน เสาร์ เนินการเงิน เนินอาทิตย์ เนินพุธ เต็ม เนินพฤหัสเต็ม เป็นคนที่มั่งคั่ง ร่ำรวย มีเงินทองไหลมาเทมา มาพิจารณาดูลักษณะ ตั้งแต่เส้น ชีวิตนะคะ เส้นชีวิต เริ่มแล้วก็ยาวมาตรงนี้ เอ่อ ยาวมาถึงช่วงตรงนี้นะคะ เราก็มี เอ่อ รอย เอ่อ รอยแยก รอยแยก แยกอย่างนี้ ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีหลักทรัพย์ มีหลักทรัพย์นะคะ มี มีหลักทรัพย์ มีที่ดิน มีบ้านช่องเป็นของตัวเอง แล้วก็เส้น สมอง มาจดตรงนี้ มาจดเนิน เอ่อ หยุดแค่เนินอาทิตย์ แล้วก็ ตรง ตรงนิ้ว นิ้วนาง แล้วมา มาหยุดตรงนิ้วนาง แล้วก็อยู่ที่เนินอังคาร เนินอังคารเต็มมากเลย เป็นคนที่ เอ่อ อิ่มฟู เป็นคนที่ใจกล้านะคะ เป็นคนใจกล้าเด็ดเดี่ยว แล้วก็กล้าทำในสิ่งที่ อ่า มุมานะที่จะมีเงินมีทอง เป็นหลักทรัพย์หลักฐานของตัวเองนะคะ แล้วก็มาดูที่ อ่า เส้น ใจค่ะ เส้นใจ ลักษณะ อ่า ตรงนี้ อ่า ตรง ตรงนิ้วนางเนี่ย อ่า มี มีรอยเกาะนิดนึง ก็ให้พึงระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตานะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับสายตา แล้วก็ตรง เอ่อ กลางฝ่ามือเนี่ย เป็นรูปกากบาท เป็นคนที่มีพระเกศคุ้มครอง ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ลักษณะ มีเส้น มันนี่ลาย มีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย แล้วลักษณะ ลักษณะของมือของท่านนี้ ถ้าจะมองเป็นรูป Lucky M นะคะ เป็น Lucky M ทำให้ สามารถจับเงินล้านได้ นะ แล้วหลายๆล้านด้วย Lucky M ลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะ ลักษณะนี้ตัว M ตัว M เนี่ย เป็นลักษณะ Lucky M แล้วก็มี เส้น เป็นเหมือนลักษณะวงแหวน เป็นคนที่มีศีลมีธรรม เป็นคนที่ คนเคารพยกย่อง แล้วก็ใฝ่ทางธรรม ชอบทำบุญ ใจบุญนะคะ แล้วก็มีสี่เหลี่ยม ตรงเนินพระหัตถ์ แสดงถึงความเป็นเจ้าของที่ดินนะคะ แล้วก็ เส้น ชีวิต เส้นชีวิตเนี่ยมา ไกลมาทางเดินเกือบเนินเนินจันทร์เนินเป็นคนที่ทำงานต่างถิ่นต่างแดนดีกว่าอยู่ในประเทศของตนเองนะคะ นะคะ มีเส้นการเดินทาง เนี่ยค่ะ แล้วก็มีเส้น วาสนา เส้นวาสนาเกิดจากเนินจันทร์ขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปลักษณะแบบนี้ ค่ะ เป็น เอ่อ เป็นบุคคลที่มีเพศตรงข้ามช่วยเหลือ ในช่วงนี้ เอ่อ ค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ด้านการเงินนะคะ เส้น เส้นอาทิตย์ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็มีเส้นอุปสรรค ก็เก็บเงินเก็บทองไว้บ้างนะคะ อย่าให้คนอื่นยืม แล้วก็จะไม่ได้คืนนะคะ นิ้วหัวแม่มือ มีดวงตานกฟินิกซ์ ก็แปลว่าเป็นบุคคลที่ล่วงรู้เหตุการณ์ได้ ล่วงหน้า หรือฝันจริง ฝันแม่น ฝันเป็นจริงนะคะ มาทางด้านขวามือบ้างนะคะ เอ่อ จะเห็นว่า ท่านมีความสุขมากๆ บุคคลท่านนี้ เนิน เนินสุขอิ่ม เนินจันทร์อิ่ม แล้วก็เนิน อ่า พุธเนินอาทิตย์ เนินเสาร์ เนินพุธ เนินอาทิตย์ เนินเสาร์ เนินพฤหัส เต็มอิ่มหมด นะคะ ก็เป็นคนที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เส้นชีวิต กว้างไกล มาถึงจันทร์ ฝั่งเนินจันทร์ เนินจันทร์นะคะ ก็เป็นคนที่ต้องมาอยู่ต่างถิ่นต่างแดน
ไม่ว่าจะเป็นเกิด
ถึง
ก็ทุกข์แก่ก็ทุกข์เจ็บก็ทุกข์
ต่างประเทศถึงจะรุ่งเรือง ถึง
ตายก็ทุกข์
มี
ล้วนเป็นทุกข์
มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ถ้าอยู่ในประเทศ
นะครับล้วนเป็นทุกข์หมดเลยไม่ว่าเรื่องเนี้ย
มาอยู่ตรงนิ้วกลางเป็นคนที่
เจ็บไข้ได้ป่วยแต่ถ้าเรามองเรื่องเราเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติ
สร้างฐานะ เป็นคนที่สร้างฐานะด้วยตนเองนะคะ
แล้วมันก็เกิดทุกข์ขึ้น นะครับจากธรรมชาตินี่แหละ
แล้วก็
เรารู้เนี่ยเหตุเกิดจาก
มีเส้น
ตัวเราเนี่ยมันเกิดเพราะอะไร
กากบาทกลางฝ่ามือเช่นกันเหมือนกับ
อย่างนี้ครับ
ฝั่ง
ต่อมาสมุทัยสมุทัยก็บอกว่านะครับ
ซ้าย แล้วก็มีลักษณะเป็น
เนี่ยเรามารู้แล้วว่าเมื่อมันมีทุกข์ปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุแหละ
Lucky M
ใช่ไหม เหตุแห่งทุกข์
นี่ค่ะ ก็เป็นคนจับเงินล้านหลายๆล้านนะฮะ
เหตุแห่งทุกข์มีอะไรบ้าง
ไปถึงสิบล้านได้เลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอยากได้ อยากมี
เป็นคนที่
นะครับการตัณหา
มีความสุข
เนี่ยเป็นเหตุของความทุกข์หมดเลย
เนินเต็ม แล้วก็ต้องมาอยู่แดนไกล แล้วก็มีตาราง
ใช่ไหม นี่คือหัวใจหลักของอริยสัจสี่นะครับ
มีตาราง ตรงเนินพระรหัส
อยากได้อะไรอยากได้มากเกินไปไหม
เป็นคนที่มีที่ดิน มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แล้วก็ตรง
อย่างเนี้ย หรืออยากได้ตามกฎธรรมชาติ
ปลายเส้นชีวิตก็
หรือเปล่า หรืออยากได้ตามกฎ
มีเส้นค้ำยัน
จิตวิญญาณที่
เป็นเส้นหลักทรัพย์นะคะบุคคลท่านนี้มีหลักทรัพย์
เราได้เรียนมาหรือเปล่าแต่พอได้ ต้องการมากปุ๊บเนี่ย
แล้วก็ดวงตา
มันก็จะเกิดทุกข์
นกฟินิกซ์หรือดวงตาสวรรค์ที่
และมันก็จะกดความรู้สึกของเราทันทีเลยว่า
ตรงนิ้วหัวหัวแม่มือ
ใจของเราอะจริงๆแล้ว
ก็เป็นคนที่
เราต้องการ
สามารถ มีสื่อสัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หรือ
มากแค่ไหน จนทำให้มันเป็นทุกข์อย่างเงี้ยนะครับ
ฝันจริงฝันแม่น ฝันเป็นจริงรู้เหตุการณ์ได้ล่วงหน้า
แต่ต้องการไปต้องการมาพอไม่ได้
บุคคลท่านนี้ก็มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์
ก็โคจรโคจรไปเลยเพราะอะไรเพราะจิตเรา
สำหรับวันนี้อาจารย์นันท์
ทิ้งหลักการ ทุกข์ได้ เรารู้แล้วเนี่ยทุกข์มันเกิดจากอะไรไม่ว่าจะเป็นแก่เจ็บตาย
ก็ขอ จบคำทำนายเพียงเท่านี้
ล้วนเป็นทุกข์หรือการพลัดพรากล้วนเนี่ย
ลักษณะของท่านผู้นี้มั่งคั่งร่ำรวย
แล้วเราจะดับทุกข์ตรงนี้ได้ไง
อุดมสมบูรณ์
เราก็ดับก็คือสิ่งนั้นมันคือธรรมชาติไง
สวัสดีค่ะแคปหน้าจอนี้แล้วก็ส่งมาที่ Line แอดอาจารย์นันท์จะได้ ในราคาพิเศษ คอร์สไหนก็ได้ใน สิบสอง รายวิชาที่เห็นนี้นะคะ สนใจดูเลขเจ็ดตัวสิบเอ็ดฐานดูลายมือ ทักมาได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องอาจารย์นันท์มีสมาชิกพิเศษเพียงเดือนละ แปดสิบ บาท ท่านก็จะได้รับความรู้ เอ็น แอล พี และ Mindset กดสมัครได้เลยค่ะ